เพราะความรักไม่ใช่ความเคยชิน หลายครั้งคนเราอยู่กันต่อเพราะความเคยชิน ไม่ใช่เพราะยังรักกันอยู่ การฝืนอยู่ต่อไม่ได้ช่วยให้รักมันกลับมา และอาจทำให้อีกฝ่ายหลอกตัวเองว่ายังมีหวัง การพูดตรงๆว่า ไม่รักแล้ว แม้เจ็บ แต่อย่างน้อยคือความจริงที่รักษาศักดิ์ศรีของทั้งสองฝ่าย การไม่พูด เท่ากับการปล่อยให้อีกฝ่ายจมอยู่กับความไม่แน่ใจ เค เขาเปลี่ยนไปหรือเราคิดมาก เราทำอะไรผิดหรือเปล่า เขายังรักเราไหม ความเงียบหรือการแสดงออกที่เย็นชา แต่ไม่พูดอะไรเลยทำให้อีกฝ่ายต้องตีความ และทุกข์ใจยิ่งกว่า การพูดตรงๆไม่ใช่การทำร้าย แต่คือการให้เกียรติ การบอกว่า เราไม่รู้สึกเหมือนเดิมแล้ว คือการกล้ายอมรับความจริง และเปิดทางให้ทั้งสองคนได้ก้าวต่อ ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การหายไปเฉยๆ แต่คือการเลือกจบอย่างคนที่เคยรักกัน ความรักจบได้ แต่ความจริงใจไม่ควรหายไป บางครั้ง คนเรารักกันแต่ไปกันไม่ได้ หรือเลิกรักกันไปแล้ว แต่ยังสามารถรักษาความเคารพในกันและกันไว้ได้ ถ้ากล้าพูดตรงๆ แล้วจะพูดอย่างไร ถ้ารู้สึกว่า ไม่รักแล้ว ลองใช้คำพูดที่ตรงแต่อ่อนโยน เช่น เราอยากให้เธอรู้ตรงๆว่า ความรู้สึกของเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับเธอ ถ้าเราฝืนอยู่ทั้งที่ไม่มีความรักแบบเดิม สรุป การบอกความจริง แม้จะเจ็บในตอนแรก แต่ดีกว่าปล่อยให้ความไม่ชัดเจนกัดกินใจทั้งสองฝ่ายไปเรื่อยๆ ถ้าไม่รักกันแล้ว ควรบอกกันตรงๆ เพราะความรักควรจะเป็นความจริงใจ ไม่ใช่ฝืนใจ